สวัส
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ <laughs> สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะไหมสุงค่ะ
ไม่สูงค่ะ
อ้อมไหมสุงค่ะอ้อมอ้อมหมวยอ้อมไหมสุงค่ะพี่เพื่อนพามไหมสุงค่ะ
ไม่สูงค่ะ
พี่วุ้นลายไหมสุงค่ะนี่ <laughs> วันนี้นะคะมีทั้งลูกทั้งหลานเลยนะคะ ก็มาออกกล้องด้วยกันนะคะ หลายคนเลยนะคะ น้องน้องหมวยอ้อมนะคะหมวยอ้อมก็คือเป็นลูกพี่สาวนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลูกของลุงนะคะ ก็เป็นลูกเป็นหลานกันนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ก็มาออกคลิปด้วยกันนะคะ เพราะว่าน้องหอมจะถ่ายคลิปนะคะ ก็คือวิ่งมาเข้ากล้องด้วยกันหมดเลยนะคะ แต่ละคนนะคะ สีผิวก็คือคล้ายกันหมดเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะนะคะ ในวันนี้นะคะ น้องหอมก็จะมาออกคลิปนะคะ น้องหอมจะมาอ่าลองชุดนะคะ ลองชุดอ่าที่ มีผู้สนับสนุนให้มานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทดลองชุดดูนะคะนี่ก็คือเป็นชุดไทยใหญ่นะคะพี่ๆทุกคนนะคะ ผ้าสีสีผ้าก็สวยมากเลยนะคะ เป็นชุดไทยใหญ่นะคะ ในวันนี้นะคะน้องหอมจะมาลองใส่ดูนะคะว่าเอ่อโอเคไหมนะคะ และในชุดนี้นะคะ น้องหอมได้รับการสนับสนุนนะคะ มาจากพี่ใหม่เชียงตุงนั่นเองนะคะ เพราะว่าชุดนี้นะคะ พี่ใหม่เชียงตุงเป็นคนมอบให้มานะคะ แล้วก็อยากให้น้องหอมอ่าเย็บแล้วก็เอาไปใส่ในวันงานแต่งของพี่ใหม่เชียงตุงนั่นเองนะคะพี่ทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้น้องหอมจะมาลองใส่ดูนะคะ คือแบบนะคะน้องหอมก็เป็นคนหาแบบเองนะคะ ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าแบบมันจะโอเคไหมนะคะ ก็หาเองแล้วก็ให้คนอื่นเขาเย็บนะคะ ทีแรกก็น้องหอมคิดว่าจะไม่ได้ไปจะคิดว่าคงจะไม่ได้ไปงานแต่งแล้วนะคะ <laughs> น้องอะไร ทีแรกนะคะ น้องหอมก็คิดว่าจะไม่ได้ไปงานแต่งแล้วนะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่ค่อยสบายนะคะ หลายวันที่ผ่านมานะคะ ก็เลยคิดว่ากะว่าจะไม่ได้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องหอมก็หายดีแล้วนะคะพี่ทุกคนนะคะ หายดีแล้วก็เลยหาที่เย็บชุดเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าตอนที่พี่ใหม่เชียงตุงให้มานะคะ ก็คือว่า
ได้วันนี้
ยัง
เออเอา
<laughs> ตอนที่พี่ใหม่ให้มานะคะ ก็คือยังเป็นผ้าที่แบบผ้าธรรมดาที่ยังไม่ได้เย็บนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือเราต้องพี่ใหม่ให้ซื้อผ้าผืนใหม่นะคะ แล้วก็ให้เรามาเย็บใส่เองนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้ไปใส่ในงานแต่งพี่ใหม่เชียงตุงนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะน้องหอมก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนเจ้าสาวแล้วนะคะพี่ทุกคนนะคะ ก็คือว่าชุดก็เย็บเสร็จเป็นที่เรียบแล้วร้อยแล้วนะคะ คือตอนแรกๆนี่คือนะคะ น้องหอมหาร้านเย็บผ้านะคะ คือแทบไม่ได้เลยนะคะ ก็กังวลอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าน้องหอมจะได้ใส่ชุดไหมนะคะ ในวันงานแต่งนะคะ ก็กังวลใจอยู่เนาะเพราะว่า ในหมู่บ้านนะคะเราก็มีร้านเย็บชุดนะคะก็มีหลายหลายหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าแต่ละคนนะคะก็คือคิวเต็มหมดเลยนะคะเพราะว่าในช่วงสงกรานต์หรือว่าในช่วงตั้งแต่เดือนเดือนกุมภามานะคะตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึง สงกรานต์นะคะก็ระหว่างในหลายเดือนนี้นะคะก็จะมีแบบงานบวชงานบวชนะคะงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งนะคะก็มีงานเยอะนะคะก็เลย ช่วงนี้คนเย็บเสื้อผ้านะคะก็คิวเต็มนะคะเพราะว่าส่วนมากคนไทยใหญ่นะคะเวลาจะใส่ชุดนะคะเขาก็คือจะมักจะใส่กันแบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มนึงก็เป็นสิบคนสิบกว่าคนนะคะก็คือจะให้เย็บเจ้าเดียวเลยนะคะเพราะว่ามันจะได้ออกแบบมาเหมือนกันด้วยนะคะบางคนก็คืออชอบให้แบบยังไงอะ เย็บที่เดียว เจ้าเดียวเลยอะไรเงี้ยมันแบบเวลาเสร็จก็คือจะได้เสร็จพร้อมๆกันอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ พอน้องหอมไปถามคิวนะคะเพื่อที่จะเย็บผ้านะคะไม่มีใครรับเย็บเลยสักคนนะพี่ทุกคนนะคะแล้วก็น้องหอมก็ทักไปหาที่ท่าขี้เหล็กนะคะที่รู้จักมีหลายคนนะคะก็ทักไปก็บอกว่าไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าคิวเต็มแล้วนะคะน้องหอมบอกว่าถ้าเย็บเสร็จจะเอาสิ้นเดือนนี้นะคะเพราะว่าสิ้นเดือนนี้เพราะว่างานแต่งพี่ใหม่นะคะก็ประมาณวันที่ห้าที่หกนะคะก็น้องหอมก็ต้องเย็บให้มันเสร็จก่อนสิ้นเดือนเนาะหรือว่าสักสิ้นเดือนก็ได้เพราะว่าเราต้อง หลังจากที่เราเย็บเสร็จนะคะก็ต้องลองใส่ดูก่อนนะคะว่าเราพอดีตัวกับเราไหมหรือว่ามันมันไม่โอเคตรงไหนแล้วก็จะจะได้บอกให้เขาแบบแก้ให้ได้อะไรอย่างนี้นะคะชุดไทยใหญ่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะนี่คือจะบอกเลยว่า ชุดที่พี่ใหม่เขาหามาให้นะคะสีสวยมากเลยคือตั้งแต่น้องหอมมีชุดไทยใหญ่นะนะคะไม่เคยซื้อใส่สีชมพูแบบนี้เลยนะคะนี่อันนี้คือส่วนข้างหลังนะคะยังไม่ให้ดูข้างหน้านะคะเดี๋ยวจะอ่าน้องหอมจะมาใส่ทีเดียวนะคะ อันนี้คือส่วนข้างหลังนะคะก็เป็นสีชมพูนะคะผ้าผ้าสิ้นก็จะเป็นสีชมพูอ่าแล้วก็มีสีขาวสีขาวปนด้วยนะคะก็สีสวยดีนะคะตั้งแต่น้องหอมมีชุดมาไม่เคยมีสีนี้เลยนะคะนี่นะคะก็เดี๋ยวน้องหอมจะไปลองใส่ดูก่อนนะคะทีแรกก็คือมันกะว่าจะไม่ได้แล้วเหมือนกันแหละนะคะน้องหอมก็ไปขอให้เพื่อนนะคะทั้งทั้งที่คิ้วเขาก็เต็มแล้วเหมือนกันนะคะก็ไปขอให้เขาเย็บให้นะคะบอกว่าเย็บให้หน่อยได้ไหมนะคะเพราะว่าน้องหอมอ่าสิ้นเดือนนี้ต้องอ่าต้อง ที่จะไปใส่นะคะด่วนจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะก็ไปขอให้เพื่อนเย็บให้นะคะก็เพื่อนก็เย็บให้ภายในสองวันเองนะคะก็ดีใจเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็คืออย่างที่มาบอกนะคะวันนี้น้องหอมพร้อมแล้วที่จะเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะน้องหอมจะไปทดลองชุดดูก่อนนะคะว่าจะโอเคไหมจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะมาลองใส่ให้พี่ทุกคนได้ชมก่อนที่จะไปงานแต่งพี่ใหม่เชียงตุงนะคะโอเคค่ะตอนนี้เดี๋ยวขอลองชุด ขอลองชุดก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้คือแบบชุดนะคะ แบบชุดของน้องหอมนะคะ ที่เพิ่งไปเย็บมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ก็จะทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่ทุกคนนะคะ แบบชุดไทยใหญ่นะคะ ที่จริงอ่ะแบบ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 นี้นะคะ ที่จริงมันไม่เคยมันเราจะดูแบบมาจากคนลาวนะคะ ก็แบบมันจะคล้ายๆคนลาวนะคะพี่ทุกคนนี่ก็คือแบบปกติชุดคนไทยใหญ่จะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะน้องหอมก็หาหาแบบชุดมาเองนะคะนี่แบบเร่งด่วนเลยนะคะเพราะว่าคือแบบเวลาก็ใกล้จะถึงแล้วด้วยนะคะคืออีกแค่ไม่กี่วันเองนะคะแล้วก็หาหาที่เย็บก็ไม่ได้อีกนะคะก็แบบเสื้อผ้าก็คือหาแบบเร็วๆนะคะก็คือได้แค่นี้นะคะพี่ทุกคนนี่ก็คือน้องหอมไปเย็บอ่าสั่งเย็บตัดมานะคะก็ข้างหน้าจะเป็นแบบแบบอ่าเราใส่เกาะอกข้างในนะคะแต่ไม่ไม่ใช่นะคะคือเย็บติดกันทั้งหมดแล้วนะคะอันนี้คือจะเป็นแบบชุดที่น้องหอมสั่งตัดมานะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นผ้าสิ้นนะคะส่วนข้างหลังก็จะใส่ซิปนะคะนี่แล้วใส่ซิปเอานะคะนี่ก็รอบๆข้างก็จะดูเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ช่วงล่างของผ้าถุงนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ คือ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ทุกคนนี่ เพราะว่า อันนี้คือสั่งเย็บแบบเร่งเร่งด่วนนะคะมันก็ได้แค่นี้นะคะพี่ทุกคนคือที่น้องหอมมาลองใส่นะคะก็อยากให้พี่ทุกคนได้เห็นก่อนนะคะเพราะว่าในชุดนี้คือสั่งเย็บมาทั้งเท่าที่เคยมีชุดมานะคะไม่เคยได้เย็บแบบชุดแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ไม่มีสีนี้ด้วยนะคะนี่สีสันสดใสแล้วก็ชอบมากเลยนะคะสีสันสวยดีนะคะก็เหมาะสำหรับคนผิวแทนนะคะผิวสีแทนแบบน้องหอมเลยนะคะเพราะว่าน้องหอมไม่ได้เป็นคนขาวแล้วก็ไม่ได้ดำมากนะคะก็พอมาใส่ชุดแบบนี้ก็คือโอเคนะคะพอได้อยู่นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะอันนี้รอบๆข้างก็คือไม่ได้มีกระดุมไม่ได้อะไรนะคะก็คือข้างหลังก็จะใส่ซิปอย่างเดียวเลยนะคะก็ถ้าเป็นผ้าซิ่นก็จะใส่กระดุมตรงนี้นะคะจดกระดุมนะคะก็ประมาณนี้นะคะนี่ <laughs> แบบสวยดีนะคะจะได้ประมาณนี้แหละนะคะก็สำหรับชุดนี้นะคะน้องหอมก็ต้องขอบคุณพี่ใหม่เชียงตุงมากๆเลยนะคะที่มอบชุดมาให้น้องหอมได้ใส่ในวันงานแต่งนะคะก็ทีแรกก็คิดว่ากะว่าจะไม่ได้ไปแล้วเหมือนกันนะคะก็เสื้อผ้าก็ยังไม่ได้สั่งตัดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องหอมก็ไม่สบายด้วยนะคะก็ทีแรกว่าจะไม่ได้ไปแล้วแน่นอนนะคะพี่ทุกคนนะคะหลังจากที่หายดีแล้วนะคะก็เลยไปหารีบไปหาร้านเย็บเสื้อผ้าเลยนะคะก็คือเร่งด่วนเลยนะคะก็เพิ่งได้เพิ่งได้นะคะแล้วเพิ่งไปเอามาเมื่อวานนี้นะคะก็เลยมาลองใส่ก่อนที่เราจะไปงานแต่งนะคะเราก็ต้องทดลองดูก่อนอยู่แล้วนะคะว่ามัน โอเคตรงไหนไหมนะคะถ้ามันไม่ได้หรือว่ามันรัดมันหลวมอะไรตรงไหนก็จะได้แก้ได้นั่นเองนะคะประมาณนี้นะคะพี่ทุกคนนะคะท้ายคลิปนี้นะคะน้องหอมก็จะต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่คอยรับชมและติดตามคลิปน้องหอมจนถึงทุกวันนี้นะคะตอนนี้นะคะยอด sub น้องหอมก็ขึ้นมาถึง หกหมื่น sub แล้วนะคะก็ หกหมื่น sub กว่าแล้วนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่คอยเป็นกำลังใจและก็คอยรับชมติดตามคลิปให้จนถึงทุกวันนี้นะคะถ้าไม่มีพี่ทุกคนนะคะก็จะไม่มีน้องหอมวันนี้เหมือนกันนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่คอยติดตามให้น้องหอมนะคะพี่ๆทุกคนนะคะแล้วก็ท้ายคลิปในวันนี้นะคะคือน้องหอมจะบอกหลายๆคลิปแล้วนะคะลืมจริงๆเลยนะคะคือจะมาบอกกล่าวพี่ๆทุกคนเลยนะคะพี่ๆท่านไหนที่ได้ add ไลน์มาหาน้องหอมนะคะคือว่าไลน์น้องหอมปัจจุบันนี้นะคะมันเล่นไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าตอนที่น้องหอมไม่สบายนะคะน้องหอมก็ได้ เปลี่ยนซิมชั่วคราวนะคะก็ซิมน้องหอมมีปัญหานะคะก็ได้เปลี่ยนซิมชั่วคราวนะคะก็พอหลังจากที่น้องหอมถอนซิมออกนะคะก็คือไลน์ก็คือหายไปเลยนะคะเพราะว่าตอนนั้นที่น้องหอมสมัครไลน์นะคะก็น้องหอมจะสมัครด้วยซิมหรือเบอร์โทร เป็นเบอร์โทรนะคะก็หลังจากที่ถอนซิมออกนะคะก็คือข้อมูลไลน์หรือว่าอะไรที่แบบสร้างไลน์มานะคะที่น้องหอมใช้สมัครไลน์นะคะก็คือ ก็คือหายไปเลยนะคะก็คือน้องหอมลองลองทำใหม่นะคะก็คือมันข้อมูลอันเก่ามันไม่ได้กลับมาเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะคะก็ตอนนี้นะคะน้องหอมก็ไม่สามารถที่จะเข้าไลน์ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ลบแอปออกไปแล้วนะคะเพราะว่ามันมันดึงข้อมูลอันเก่ามาไม่ได้นะคะพี่ทุกคนนะคะก็น้องหอมต้องขอโทษพี่ๆทุกคนที่แอดหรือว่าทักไลน์ทักไลน์มาเนี่ยนะคะที่น้องหอมไม่ได้ตอบนะคะก็ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าน้องหอม อืมก็ไม่คิดว่าหลังจากที่ถอนซิมนะคะไม่ได้คิดว่าไลน์จะหายนะคะเพราะว่าอ่าเราเล่นเฟซนะคะเราถอนซิมออกมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะคะมันก็ยังสามารถเล่นได้เหมือนเดิมนะคะเฟซนี่คือเราก็ยังจำแบบว่าจำอีเมลหรือรหัสผ่านเครื่องได้นะคะเอ่อรหัสผ่านของ Facebook ได้นะคะก็ถ้าเด้งออกเราก็สามารถเข้าได้นะคะแต่ไลน์นี่คือน้องหอมส่วนมากจะไม่เคยเล่นไม่ไม่ได้เล่นเลยแหละนะคะก็ไม่รู้ก็คือสมัครไปแบบนั้นแหละนะคะเพราะว่าก่อนหน้าที่น้องหอมจะมาเปิด YouTube นะคะน้องหอมไม่เคยเล่นไลน์มาก่อนเลยนะคะก็เลยหลังจากที่มาทำ YouTube ก็เลยลองสมัครไลน์นะคะก็ทำลองสมัครไปนะคะก็จนได้นั่นแหละนะคะแต่ไม่ได้มันแบบยังไงอะ ไม่จำจำรหัสผ่านไม่ได้แล้วก็ ไม่รู้ว่าวิธีจะเรียกข้อมูลกลับมายังไงนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะหลังจากที่ถอนซิมออกก็คือไลน์ ทั้งไลน์ไลน์ทั้งหมดนะคะ ข้อมูลก็หายไปหมดเลยนะคะ ก็เลยไม่สามารถย้อนกลับมาได้นะคะ แล้วก็ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ไม่ได้เข้าไปตอบนะคะ คือหลายคลิปเลยนะคะ ที่น้องหอมอ่าออกคลิปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มาบอกพี่ๆทุกคนนะคะ ลืมจริง ๆเลยนะคะ อันนี้นะคะก็ขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ๆทุกคนก็อาจจะบางคนก็อาจจะเอะใจเนาะว่าทำไมทักไลน์ไปหาน้องหอมไม่ตอบเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ที่จริงน้องหอมเข้าไลน์ไม่ได้แล้วค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ถ้ามีอะไรก็สามารถทักเข้ามาหาน้องหอมใน Facebook น้องหอมสาวท่าเดื่อได้เลยนะคะ ก็แท็กทักแชทหรือทักเข้ามาคุยในคอมเมนต์ส่วนตัวได้นะคะพี่ทุกคนนะคะ แต่ว่าในไลน์คือไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็โอเคค่ะนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะน้องหอมก็จะต้องขอลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ใหม่นะคะ ที่มอบชุดให้สวยๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่ทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจและติดตามคลิปให้นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องหอมท่าเดื่อด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของน้องหอมท่าเดื่อนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็คือหายไปไหนหมดแล้วไม่ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ